สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่ในตุ๊กตุ๊กนะคะ ทุกคนค่ะ ก็ตุ๊กตุ๊กนะคะ in Bangkok ค่ะ ก็มาซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าให้กับน้องสาวนะคะ ก็มาซื้อเครื่องซักผ้าแล้วก็ให้นางแล้วก็ซื้อไมโครวงไมโครเวฟแต่ทีนี้เสร็จเขาก็สามารถเอาไปส่งให้ได้นะคะ แต่คือว่า พี่พิมพ์ก็แบบว่าใจร้อนนะคะ ก็เลยแบบว่า ขอใช้บริการกับพี่ตุ๊กๆนะคะ ตรงนี้นะคะ Hey guys, I'm in ตุ๊กตุ๊ก in Thailand right now. Everything should be have fun, okay? โอเคนะคะ bye ค่ะ ตื่นเต้นมาก สนุกมากเลย ดูสิเนี่ย ใหญ่อยู่ข้างหลังเลยนะคะ นี่ก็เป็นอีกตู้หนึ่งอยู่ตรงนี้นะคะ โอเคค่ะ ก็รัดเลาะเข้าซอยตอกเล็กตรอกน้อยนะคะ โอเคนะคะ มันมากเลยเออเลิศค่ะ เดี๋ยวก็หยุดกันแล้วกันเนาะ ดูแต่งตัวแบบว่า โอ้โห ชิคนะ ชิคแต่นางอยู่บนตุ๊กตุ๊กเก๋ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่แพงนะคะ ค่าบริการคุณอาเขาก็คิดที่ สองร้อย บาทนะคะ จากฟอร์จูนเข้าไปตรงยังอพาร์ตเมนต์ของน้องสาวตรงนี้นะคะ ก็ สนุกดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ในซอยเขาเรียกว่าซอยอะไรนะ สถานทูตจีนใช่ไหมคะ อ่าใช่ <laughs> เพราะเราไม่ได้อยู่ที่นี่เนาะ ก็อเมริกาไม่มีนะคะ อเมริกาไม่มีตุ๊กๆนะคะ ก็มันพยาค่าสุดฤทธิ์ แต่หน้าที่จริงมันน่าจะซิ่งกว่านี้ค่ะ แต่รถติดในซอยนะคะ ถ้ารถไม่ติดแล้วก็คงจะมันค่ะ อือหือ เดี๋ยวว่างๆเราต้องมาหานั่งซิ่งกันค่ะ มอเตอร์ไซค์ก็เฟี้ยวฟ้าวกันสุดฤทธิ์นะคะ ตอนนี้ก็ ทุกคนอยากจะรู้ว่าตุ๊กๆเป็นยังไงใช่ไหมคะ นี่ค่ะ พี่ๆน้องๆนะคะ เห็นไหม This is we call tuk tuk. It's three wheel นะคะ เป็นสามล้อนะคะสำหรับเพื่อนชาวไทย เออชาวฝรั่ง โอเคนะคะ เดี๋ยวเขาจะว่าจะจริต โอเคค่ะ บ๊ายบายทุกคน You guys have a good night. Bye.